ส่งมันหมักพี่น้องทั้งฟาร์มงัว ฟาร์มงัวขุนมาส่งตลอด ตลอดเขาเจ้าสั่งตลอด เป็นงัวขุนยืนคอกพี่น้อง งัวยืนคอก คอกเพิ่นกำลังขยายกิจการเพิ่นมาฟังทางนี้ งัวส่งอันนั้นก็มีพี่น้องงัวโครง อันนี้งัวเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ส่งไปเพชรบุรีพู้น เป็นหม้องพัก ซุมใดมันเป็นตาขุนเขาก็เอาเข้ามาขุนในคอก เป็นงัวอ้วน นี่ ยามเพิ่นเจียเพิ่นก็เอารำใส่พี่น้อง เอารำใส่กับ อาหารข้นใส่ ก็อ้วนอยู่เดะพี่น้อง อ้วนดีอยู่เดะ มีอาหารหมัก แล้วก็เป็นอาหารก้อน อันนี้เขาเอิ้นสับปะรดบดหมักพี่น้อง ก็สิเป็นอาหารฝุ่น หลักหลักก็รำล่ะพี่น้อง รำ แล้วก็สิมันหมักยีสต์ แล้วก็สิมีอันนี้ล่ะ นี่สูตรอาหารเพิ่นนี่ นี่ สับปะรดรำ อาหารเม็ด อาหารผงมัน มันเส้น มันแห้ง แล้วก็ฟาง เขาเจ้าใช้ ขังคอกไว้ตลอด ผิวพรรณมันก็ดีเดะ คันกินก็ดาย นี่ ถ้าเราสิใส่ตั้งแต่อาหาร อั่น พวกอาหาร อั่น ข้นนั่น มันก็สิแฮดคอมันพี่น้อง เราเอา เราเอามันหมักยีสต์ผสมใส่บัดนี้มันสิกินดี ลางคนเทแต่อาหารข้นใส่ก็มันกินอาหารผงผงแล้วมันก็สิบ่ค่อย กินบ่ค่อยดี ถ้าเอามันหมักยีสต์ผสมนี่สิกินดี มันสิกินอาหารดี ถ้ามันกินอาหารดีมันก็อ้วนล่ะบัด เห็นบ่แม่ลูกเลี้ยงใส่กัน เขาเจ้าก็เทให้มันกินจั่งซี้ล่ะนี่ พี่ แม่นี่จ่อยแรงเอาเข้ามานี่ เพิ่นเอาเข้ามาก็สิสภาพแบบนี้ล่ะ นี่ แต่กี้จ่อยแรงกว่านี้เดะ แต่ว่าอันนี้มันสิสงสัยมันสิอายุหลาย เพิ่นเอาเข้ามาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีขึ้นนิดหนึ่ง ยังกินอาหารบ่เก่ง ก็สภาพแบบนี้ล่ะ นี่ ฮางเพิ่นมันก็เริ่มกินแหน่แล้วล่ะ นี่ ฟาร์มเพิ่นอยู่ทางบ้าน อั่น พี่น้องบ้านโคกสว่าง โคกสว่าง อยู่ทาง อั่น ตำบล อั่น โด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครพี่น้อง นี่หมู่เพิ่นเอาเข้าก่อนมันก็ตึงแล้วนี่ เห็นบ่ มาอาทิตย์ก่อนน่ะบ่ได้อ้วนปานนี้เดะ นี่พี่น้อง แต่ว่าอาหารให้กินเบิดมื้อเบิดเว็น แบบบุฟเฟต์ บ่ต้องย้านอันนั้นบ่ต้องย้านมันเบิด บ่ให้มันขาดทางเห็นบ่ตัวนี้อ้วนปึกเลยนี่ นี่ แต่ผมมางวดก่อนน่ะบ่ได้อ้วนปานนี้ นี่ เพิ่นก็สิมีอาหารเม็ดพร้อมเด้พี่น้อง อาหารเม็ดสงสัยเป็นอาหารหมูบ่มาเบิ่งดูว่าแม่นอาหารหมูบ่ สงสัยเป็นอาหารหมูน้อยล่ะพี่น้อง เป็นอาหารหมู ถ้าตัวใดมันเข้าใหม่ ตัวใดเข้าใหม่กินอาหารยังบ่เก่ง ก็คือจะต้องการอยากเร่งให้มันอ้วนขึ้นเราก็ใช้อาหารหมูน้อยโรยจักหน่อยโรยก่อน ผสมกับอาหารข้นแล้วก็มันหมักยีสต์แล้วก็รำ นี่ล่ะใส่กัน แต่ว่าที่แรกแรกก็ต้องใส่อาหารมันเข้มข้นแหน่ หลังจากมันอยู่แล้วนี่คือจั่งซี้มันอยู่แล้ว เราก็จั่งใช้มัน ซุมดำ ซุมดำนี่อ้วนแล้วนี่ ซุมดำนี่ นี่ซุมดำนี่อ้วนปิ๊กเลย พอขายแล้วซุมนี้ นี่เพิ่นกำลังกินพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้ทั้งตัวนี้มันเติมแล้วนี่
นี่แหละพี่น้องอาหารให้กินเพิ่นก็เลี้ยงจั่งซี้ล่ะแต่ว่ามันอ้วนอยู่เดะเบิ่งเอาพี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงวัวขุนหั้นอยากประหยัดก็ เราก็เอาเอามันหมักยีสต์ใส่นำเราอย่าสิใช้ตั้งแต่อั่นอาหารข้นอย่างเดียว มันก็สามารถช่วยประหยัดได้พี่น้อง กับเฮ็ดให้มันกินอาหารดี เพราะว่าอาหารข้นนี่ อาหารข้นอย่างเดียวนี่มันก็คืออั่น คือกิน มันสิกินแล้วมันสิแหดคอมัน ถ้ามันเอามันหมักยีสต์ผสมแล้วบัดนี้ มันสิเฮ็ดให้อาหารนี่กินดีพี่น้อง